นิทานเรื่องนายพรานกับป่าใหญ่ใจดี นานมาแล้ว ณ ใจกลางป่าลึกอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ผู้คนเรียกขานว่าป่าใหญ่ใจดี ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้า สัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และพึ่งพาอาศัยกัน ป่าแห่งนี้มีกฎเหล็กที่ทุกคนต่างเคารพ คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ไม่เอาเปรียบธรรมชาติ และรู้จักให้คืน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ชายป่า มีชายผู้หนึ่ง นามว่านายพรานเมฆ นายพรานเมฆเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าเป็นนายพรานฝีมือดีเยี่ยม เขามีดวงตาที่คมกริบ ราวกับเหยี่ยว สามารถมองเห็นรอยเท้าสัตว์เล็กที่สุดได้ และมีหูที่แหลมคมได้ยินเสียงใบไม้ร่วง นายพรานเมฆใช้ชีวิตกับการล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว และนำผลผลิตไปแลกเปลี่ยนในเมือง เขาเชื่อว่าป่าคือแหล่งทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดสิ้น และมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่ วันหนึ่ง ขณะที่นายพรานเมฆกำลังเดินลาดตระเวนอยู่ในป่าลึกเพื่อหาทางกลับบ้าน เขาได้พบกับรอยเท้าขนาดใหญ่ของหมีตัวหนึ่ง รอยเท้านั้นบ่งบอกว่ามันเป็นหมีตัวเมียที่มีขนาดใหญ่มาก และน่าจะมีลูกน้อย นายพรานเมฆรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ล่าหมีตัวนี้ เพราะเนื้อของมันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้หลายวัน และหนังก็มีราคาแพง เขาติดตามรอยเท้าของแม่หมีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกเล็กๆ ในถ้ำนั้นเขาเห็นแม่หมีตัวใหญ่กำลังกกกอดลูกน้อยสองตัวอย่างอบอุ่น ลูกหมีตัวน้อยยังคงหลับไหลอย่างไม่รู้เดียงสา ภาพนั้นทำให้ใจของนายพรานเมฆอ่อนลงเล็กน้อย เขาลังเล แต่ความต้องการที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เขาตามหาในที่สุดก็เอาชนะความรู้สึกนั้น เขาตั้งหน้าไม้เล็งไปยังแม่หมี แต่แล้วก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก แม่หมีก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาของมันจ้องมองมาที่เขาอย่างสงบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย ไม่ใช่ความโกรธแค้น แต่มันคือความกลัวอย่างบริสุทธิ์ของแม่ที่กำลังปกป้องลูกๆของเธอ แม่หมีขยับตัวเล็กน้อย พยายามใช้ร่างอันใหญ่โตบังลูกๆของมัน วินาทีนั้นเอง เสียงเล็กๆที่น่ารักก็ดังขึ้นจากในถ้ำ แม่จ๋า หนูหิวแล้ว เสียงของลูกหมีตัวหนึ่งดังแว่วมา นายพรานเมฆชะงัก เขามองไปที่ลูกหมีตัวน้อยที่ขยับตัวตื่นขึ้นมา แววตาที่ใสซื่อของมันทำให้ใจของนายพรานเมฆสั่นสะเทือนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขานึกถึงลูกๆของเขาที่บ้าน ใบหน้าของลูกสาวตัวน้อยที่มักจะวิ่งมากอดเขาแน่นเมื่อเขากลับมาจากป่า ภาพของแม่หมีที่กำลังปกป้องลูกๆของมัน ฉายซ้อนกับภาพภรรยาที่ดูแลลูกๆของเขา ในทันใดนั้นเอง ความคิดที่ว่าการล่าแม่หมีตัวนี้จะเป็นการพรากแม่ไปจากลูกๆของมัน ก็ผุดขึ้นมาในใจอย่างรุนแรง นายพรานเมฆลดหน้าไม้ลงช้าๆ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาหันหลังกลับเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ โดยไม่เหลือร่องรอยของการมาเยือนแม้แต่น้อย แม่หมีเฝ้ามองเขาเดินจากไปจนลับตา มันส่งเสียงคำรามเบาๆ เหมือนเป็นการขอบคุณ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานายพรานเมฆก็เปลี่ยนไป เขายังคงเข้าป่า แต่ไม่ใช่เพื่อล่าสัตว์อีกต่อไป เขากลายเป็นนายพรานผู้พิทักษ์ป่า เขาเดินลาดตระเวนไปทั่ว คอยสังเกตการเป็นไปของสัตว์ต่างๆ หากมีสัตว์บาดเจ็บ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือ หากมีผู้บุกรุกมาทำลายป่า เขาก็จะเข้าไปพูดคุยและให้ความรู้ ข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของนายพรานเมฆแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน บางคนสงสัย บางคนไม่เชื่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็เริ่มเห็นถึงความจริงใจของเขา ป่าใหญ่ใจดีดูเหมือนจะตอบรับการกระทำของนายพรานเมฆเช่นกัน สัตว์ต่างๆ ไม่กลัวเขาอีกต่อไป บางครั้งพวกมันยังเดินเข้ามาใกล้เขาเหมือนกับจะทักทาย วันหนึ่ง ขณะที่นายพรานเมฆกำลังเดินตรวจป่า เขาได้ยินเสียงครวญครางแผ่วๆมาจากพุ่มไม้ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็พบกับลูกหมีตัวหนึ่งติดอยู่ในกับดักที่นายพรานคนอื่นมาวางไว้ ลูกหมีตัวนั้นดูอ่อนแรงและหวาดกลัว นายพรานเมฆรีบเข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เขากล่าวปลอบโยนลูกหมีเบาๆ ในขณะที่ค่อยๆ ปลดกับดักออก เมื่อลูกหมีเป็นอิสระ มันไม่ได้วิ่งหนีไปในทันที แต่มันกลับเงยหน้าขึ้นมองนายพรานเมฆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ ในขณะนั้นเองนายพรานเมฆก็สังเกตเห็นรอยแผลเป็นเล็กๆ ใกล้ดวงตาของลูกหมี เป็นรอยแผลเป็นที่คุ้นตา เขานึกย้อนไปถึงวันนั้น วันที่เขาพบแม่หมีกับลูกน้อยในถ้ำ รอยแผลเป็นที่เขาเห็นบนใบหน้าของแม่หมี หัวใจของนายพรานเมฆเต็มไปด้วยความตื้นตัน ลูกหมีตัวนี้คือหนึ่งในลูกหมีที่เขาสงสารในวันนั้นนั่นเอง ลูกหมีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เขานั่งลง ลูกหมีเอาหัวมาซบที่เข่าของเขาอย่างอ่อนโยน ราวกับจะบอกว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ นายพรานเมฆลูบหัวลูกหมีเบาๆ ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ เขารู้สึกเหมือนได้รับพรจากป่าใหญ่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานายพรานเมฆก็ยิ่งทุ่มเทให้กับการดูแลป่ามากขึ้น เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อป่า แต่เพื่อทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นด้วย รวมถึงเขาและครอบครัวด้วย เขาได้เรียนรู้ว่าการให้อภัย การเมตตาและการใช้ชีวิตอย่างสมดุลนั้นนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ป่าใหญ่ใจดีก็ยิ่งเจริญงอกงาม สัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ภายใต้การดูแลของนายพรานเมฆผู้กลับใจ จึงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าอย่างแท้จริง เขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน หากเราเพียงแค่เปิดใจเรียนรู้และรู้จักให้ และไม่รู้จักเอาเพียงอย่างเดียว